ข้างในปราสาทนี้มีราชาที่เห็นแก่ตัวอยู่
หาอยู่แล้ว องครักษ์ไปเอาอาหารมาให้ข้าเดี๋ยวนี้
ได้พระเจ้าค่ะ กระหม่อมจะเอาอาหารมาให้ท่านณบัดนี้ข้าต้องรีบแล้วเดี๋ยวองค์ราชาโมโหหิว ต้องรีบต้องรีบใกล้ถึงห้องเสบียงแล้ว ไม่นะทำไมอาหารหายไปหมดแบบนี้ ต้องรีบไปแจ้งราชาข้าต้องถูกลงโทษแน่ๆข้าจะถูกราชาฆ่าหรือเปล่าช่างมันก่อน เราต้องรีบไปแจ้งราชา ท่านราชาข้ามีข่าวข่าวร้ายมากๆ มาแจ้งให้ท่านทราบ ขอเวลาแป๊บนะท่าน
รีบพูดมา ก่อนที่ข้าจะโมโหไปมากกว่านี้
คิดว่าอาหารในคลังเสบียง มันหายไปไหนไม่รู้หายไปหมดเลยครับท่าน
อย่ามีหน้ามาอยู่ตรงนี้ ไปตามหาคนร้ายมา
ได้ครับท่าน ข้าจะออกไปตามหาคนร้ายมาเดี๋ยวนี้
กลางดึกก่อนอาหารจะหายไป
ข้าคือนินจาหนูข้าจะขนเอาเสบียงพวกนี้ไปให้หมดเลย ไม่เหลือ โอ้ ปราสาทนี้ไม่มีใครอยู่เลยหรอ นั่นก็ดี ข้าจะได้ออกไปง่ายๆ ฮ่าฮ่าไม่มีใครเลยจริงๆ ใกล้จะถึงทางออกแล้ว ฮ่าฮ่าออกมาจากปราสาทบ้านนั้นแล้ว ข้าจะไม่ให้ทุกคนอดอยาก หวังว่าทุกคนจะได้กินอย่างมีความสุข
เช้าวันถัดมาในหมู่บ้านหนู
ทุกคนมีอะไรอยู่กลางหมู่บ้านด้วยแหละ
ใช่ อาหารของเราหรือเปล่า ข้าว่าใช่ อาหารของพวกเรา
ในปราสาทหนู
นั่นใครนะ ที่กำลังเดินมา
นั่นมันองครักษ์ราชา
ข้ามีเรื่องจะถามพวกเจ้าหน่อย กลางดึกพวกเจ้าเห็นใครเข้ามาในปราสาทไหม
กลางดึกหรอพวกข้าไม่เห็น
เจ้าละ
เจ้ากลับ
นี่พวกเจ้าไม่ตั้งใจทำงานกันเลยเหรอข้าจะเอาไปแจ้งราชา
ไม่นะ ให้อภัยพวกข้าด้วย
ให้ข้าด้วย
ท่านราชาข้ามีเรื่องมาแจ้งให้ท่านทราบ
เรื่องอะไรรีบๆพูดมา ก่อนที่ข้าจะกินเจ้าแทน
เมื่อคืนยามสองตัวน่ะหลับข้าว่าต้องเป็นคนในหมู่บ้านเอาอาหารไปแน่
พวกมันอยากจะลองดีใช่ไหมแต่ข้าจะให้พวกมันได้เห็น การที่ต่อต้านข้า มันเป็นยังไง เราไปจัดการพวกมันนำทางข้าเลย
ๆ ได้เลยเจ้าค่ะตามข้ามา
ระหว่างที่ทุกคนกำลังกินอย่างอร็ดอร่อย
แย่แล้ว ราชากับองครักษ์กำลังมาทางนี้
ไม่นะ เราจะทำไงกันดี
พวกเรากลับเข้าบ้านกันก่อนดีกว่า
มากันแล้วเหรอข้ากำลังรออยู่เลย วันนี้ข้าจะจัดการเจ้าฮึบฮ่าอย่าฮ่าฮ่าข้าต้องซุ่มรอพวกมันเดินเข้ามา
นี่เราหมู่บ้านทำไมไม่เห็นมีใครเลย
พวกมันคงรู้ว่าพวกเราจะมา
ออกมาเดี๋ยวนี้พูดจะบังอาจมาต่อต้านข้าอย่างนั้นเหรอใส่หัว ออกมา
เรียกข้าข้าอย่างนั้นเหรอ งั้นก็เอานี้ไปกิน ดาวกระจายระเบิด
ไม่นะนั่นมันอะไร อ่า
วันนี้เจ้าต้องตายถ้าเจ้าไม่ไปจากที่นี้
อุ้ยข้ายกให้หมดเลยเอาไปหมดเลยข้าขอตัวก่อนนะ
อุ้ยราชาวิ่งหน้าไปแล้วนำข้าหงต้อง ข้ายอมแพ้ไว้ชีวิตข้าด้วย
เย่พวกเรารอดแล้ว
ใช่พวกเราปลอดภัยแล้ว
ในยามที่ทุกคนลำบากข้าจะกลับมา แล้วอย่าลืมกดซับให้กันด้วยนะ